ทุกคนนะครับ ทำเพื่อพระองค์ท่านนะครับความดีทำเถอะครับทุกคนต้องทำได้ครับ
ให้พระองค์สบายใจว่าลูกของพระองค์อยู่ได้
ครับ ถูกต้องครับผม
ผมไม่ต้องเครียด
เดี๋ยวก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปครับ
ก็อยากให้พระองค์มีสุขภาพแข็งแรง
ขอให้พ่อหายไวๆอะค่ะ
ขอให้พ่อมีความสุข เราอยากให้ในหลวงสบายใจค่ะ เราต้องอยู่กับน้ำให้ได้นะคะ น้องน้ำมาเดี๋ยวก็น้องน้ำไปค่ะ
อืม พวกเรารักพ่อครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เคนโด้โชว์ตอนคุยแต่น้ำครับไม่เอาเนื้อครับวันนี้ปฏิบัติการส่งความสุขครับเราเริ่มต้นที่หน้าช่องสิบเอ็ดนี่แหละครับศูนย์เศร้าระวังจะได้ร่วมเดินทางไปกับรายการของเราด้วยครับโดยคุณเต้ยและคุณพลครับแน่ตลอดเส้นทางครับที่เราจะเดินไปยังไม่รู้ว่าไปไหนครับแต่ตรงไหนน้ำท่วมเราไปตรงนั้นครับแล้วก็จะเอาความสุขไปมอบให้ด้วยครับอ้าวลุย โอ้ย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 ตาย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 โอ้โหนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับบนรถ สิบล้อซึ่ง ก็ก็โอเคนะ <laughs> เอ่อคนขับเนี่ยเขาไม่ได้ขับสิบล้อมาก่อนครับปกติดิฟรถ ทุกคนยังไหวอยู่ไหมครับ สู้ๆนะครับ เอ่อ ผมเห็นคนหน้าคุ้นๆครับ เอ่อเดี๋ยวนะใช่ป่ะเอ่อนี่คุณนาตาลีเกโบวาหรือเปล่าครับ
ตายแล้วทักถูก ทักถูกมากสวัสดีค่ะ
<laughs> นี่คุณแคนดี้คุณไปกับผมด้วยเหรอ
ไปด้วยดิ สงสัยเราต้องแยกกันแล้วล่ะ
bye bye อ้าวคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมกับแคนดี้จะแยกกันทำงานนะครับแคนดี้จะอยู่ที่รถแล้วก็ไปตั้งแต่สายห้าไปเรื่อยๆเลยนะฮะส่วนผมจะไปตามซอกซอยที่น้ำสูงๆแล้วก็รถเข้าไม่ได้ครับไป ตอนนี้เราเอาทุกอย่างลงเรือเรียบร้อยครับแยกกับแคนดี้เตรียมตัวปฏิบัติการสร้างความสุขด้วยศูนย์เศร้าระวัง
มาแล้ว พวกเราเป็นศูนย์เศร้าศูนย์เศร้า ระวังระวัง จะหัวเราะจะหัวเราะจะหัวเราะ หายเศร้าหายกลุ้มกันไปเลย น้ำจะท่วมไหม น้ำจะท่วมแค่ไหนแต่หัวใจของเรา ไม่เคยท่วมใจ อยากจะขอบคุณจากหัวใจ พี่คนไหนที่ช่วยกัน น้ำจะท่วม ไปแล้วกันแต่หัวใจ คนไทยไม่ทิ้งกัน ไม่ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นตำรวจเราพี่น้องคนไทย แบ่งปัน น้ำใจคนไทย ด้วยกัน เกิดเรื่องราวแบบนี้ ใครที่อยู่คู่ พวกเรา คอย เฝ้า ระวังภัย ไม่หลับไม่นอน เป็นศูนย์ที่เสียสละ อยู่มา สปพ ทำเพื่อคนไทย ขอบคุณจากใจพวกเราประชาชนศูนย์สปพ สสปพ ขอ ให้มีกำลังใจทำงานต่อไป
อ่ะเพลงนี้มอบให้กำลังใจนายกหญิงของเราครับท่ามกลางกระแสน้ำ
เมื่อมาเจอเรื่องร้าย ในหัวใจ ก็คงลำบาก ยิ่งมีความรักมาก รักในประชาชน น้ำท่วมจะมาแค่ไหน หัวใจ ท่านอย่าท้อ ให้รู้เอาไว้ บ้านของพ่อ หลังนี้ ไม่ทอดทิ้งกัน อย่าเป็นกำลังใจให้ท่านนายก ที่เป็นผู้หญิงคนแรก ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปแบกภาระ มากมาย เพราะเราน่ะเป็นคนไทย คนไทยหัวใจเดียวกัน จะยังไง เราร่วมฝ่าฟันสักวัน ก็คงดีแน่นอน ฝากถึงท่านนายกของเราเนาะเคนโด สู้ๆเหมือนกันครับผมรู้ว่าท่านเหนื่อยแต่ท่านห้ามท้อนะเพราะท่านท้อเราก็แย่เลยครับ
อ่าพี่พรทิชาครับอ่าพี่พรทิชาเรามีหนึ่งเพลงมอบให้
รู้ ว่าลำบาก พี่พรจงมีกำลังใจ เพราะพวกเราไม่ได้ไปไหน เราคนไทยเป็นกำลังใจให้เลย ไม่มีข้าวก็ออกมาเอาข้าวไม่มีน้ำก็มารับไปเลย ขอเพียง กำลังใจ อย่าเฉย เข้มแข็งนะพี่พอ ไอ้ทิดเคนเข้ามาเป็นคนขับแท็กเตอร์แท็กซี่
แท็กซี่ขับเรือตอนนี้ต้องขับเรือ
จากร้อยเอ็ด เฮ็ดหน้าใด เอาไปใส่แต่นี่ ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทาง มาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่ในเรือหลายปี เป็นจังใดพี่โศกหมานบ่นอ
สบายดีบ่
เกือบจะครบกำหนดเกณฑ์แล้วนะแก้วตาจ๋า อีกแค่ ปีกว่าๆที่พี่จากมารับใช้แผ่นดิน มาเป็นทหารแค่เพียงไม่นานแค่เพียงสองปี เป็นลูกผู้ชายชาตรีเป็นศักดิ์เป็นสี ของทหารไทย เออลากมา
อ่ะเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆมาฟังเพลง
มามาเราจะได้ ผมจะแต่งเพลงคู่แบบว่าแบบกลับไปแบบ ต้องแบบทนไม่ไหวนอนกอดกันเลยอ่ะเฮ้ยอ่ะได้ลูกเลยอ่ะ
ได้ลูกเลยอ่ะ กลับไปนี่ได้ลูกท่ามกลางกระแสน้ำเลยอ่ะ
ชื่ออะไรนะพี่นะ พี่นางแล้วก็พี่
พี่นางกับพี่
พี่หนวดแล้วก็พี่นางโอ้โห
พี่นาง โอ้โห
ของจองเลยวันนี้
หนวดนางนางหนวด
ท่ามกลางน้ำมากมาย แต่เรามาเจอใครรู้ไหม คู่รักที่น่ารักจะตาย พี่หนวด กับพี่นาง แกพายเรือโฟมไปด้วยกันเพื่อหาของอะไรกินกัน ดูมีความสุข สบายสบายผ่อนคลาย ไม่เดือดร้อน ในหัวใจ เคยทุกข์ แต่น้ำใจ ที่มอบให้มา ก็ได้ผ่อนคลายหน่อยนะ อย่าถือสาพวกเรากันเลย ขอให้รักรักกันนานๆดูแลกันเหมือนสายน้ำที่มันอยู่กับเราเนี่ย อยู่ไม่ลด น้าพี่หนวดพี่นา คงมีทางสักวัน ที่จะดีขึ้น
จุบกันจุบกันจุบกัน
จุ๊บกันโชว์เลยเหรอ
จุบกันจุบกันรักกันรักกันท่ามกลางกระแสน้ำ
เอ้ยอย่าไอ้ยา รูปสองแล้ว
เอาจุบไม่จุบจุบไม่จุบจุบไม่จุบพวกเรา
ยกพ่อโชว์หน่อยแล้ว
จุบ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 
จุ๊บ จุ๊บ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  ศูนย์เฝ้าระวัง
วันนี้ได้หนึ่งจุบแล้ว
ครับผม
ครั้งนี้ถือว่าเป็นปฏิบัติการที่ได้เจ้าถิ่นนะคะ แล้วก็จิตอาสาที่บอกว่าเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน ที่ไม่ได้ไม่ค่อยได้เคยรับจริงๆ เพราะว่าเข้ามาลำบากยอมรับ เพราะว่าเรามาเองเรารู้เลยว่าลำบากมากๆเลยนะคะ แล้วก็เข้ามาเห็นว่า ความช่วยเหลือเขาไม่ทั่วถึง แล้วเราก็ได้บุกตะลุยเข้ามานะคะ How do you feel Mister Kim?
อ่าผมขอแสดงความเสียใจ
เสียใจ ค่ะแต่ว่าเราก็ยินดี
ใจมากๆมันยินดีแล้วก็ผม อยากจะบอก คนไทยสู้ๆ
เย้สู้ๆนะคะ Mister Kim from Korea ค่ะ คนเกาหลีนะคะ วันนี้มาสลังเฮโยนะคะ
อะไรเงี้ย
<laughs> มาให้กำลังใจคนไทย
พี่น้องคนไทยเดือดร้อนที่สุข หัวนอนจมหาย แต่แรงสายทานน้ำใจ หลั่งไหล ช่วยกัน จะอด ลำบากยากเข็น ทุกใจแทนกันเสมอ ไม่ลืมว่าฉันและเธอเราก็คือ พี่น้องคนไทย ไหลมาจากทุกทิศทาง กำลังแรงใจ คนไทย ส่งมาช่วยคือน้ำใจ พี่น้องไทย ไม่ทอดทิ้งกัน